หนึ่ง
เขารับส่งซูชิ
ใช่ครับเอ้ยไม่ใช่ครับ
ไม่
เขาแบบว่าเหมือนกับมีคนเห็นว่าเขาอะแอบไปกิ๊กกักอยู่กับเจ้าของร้านหรือเปล่า
อ๋อครับผม
เราไปเจอหนุ่มอเล็กซ์เข้าเราก็เลยไปถามเขาครับอเล็กซ์ก็บอกว่าเอ๊ะไม่ใช่นะจริง ๆ แล้วเนี่ยก็แค่แบบครับแล้วก็เปิดร้านเขาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นก็เลยอยากจะไปช่วยโปรโมทแล้วก็ยอมรับอีกอย่างว่าเคยคบหาดูใจกันแต่ตอนนี้
อืม อืม
อ๋อ
เลิกกันไปแล้ว
เป็นแฟนเก่าว่างั้นเถอะ
ใช่ อารมณ์แฟนๆเก่านั่นเองแต่ก็ไม่คิดจะ
อืม
return นะครับ
ครับ
อ่าฮะ
จะปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องของอนาคต และไม่สนใจด้วยว่าจะโดนจับตามองหรือไม่วันนี้ผมมีบทสัมภาษณ์ของหนุ่มอเล็กซ์สุดหล่อด้วยไปฟังกันเลยครับ
ครับ
ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะว่าเคยเป็นเคยเป็นแฟนกันเมื่อก่อนตั้งแต่สมัยเด็กๆตอนสมัยมัธยมอ่าแล้วก็แบบใช่ puppy love แล้วก็ก็เหมือนกับ ลดสถานะลงมาด้วยด้วยความที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็มาเป็นแฟนแล้วก็กลายเป็นเพื่อนมันก็เลยโอเคคุยกันได้ไม่มีอะไร พวกนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็ตอบไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไร ก็คุยปกตินะฮะคุยเป็นเพื่อนกันปกติเวลาจะเวลามีมีอะไรก็คุยกันในไลน์อะไรซะส่วนใหญ่เหมือนเพื่อนคนอื่นปกติเพื่อนผู้ชายเพื่อนอะไร
นะครับ
ครับผม
ครับผม
confirm กันไปว่ายังไม่มีอะไรนะครับสาวๆทั้งประเทศยังคงจับตามองได้อยู่ต่อไป
อ๋อ ครับผม
ยังคงเฝ้ารอคุณอเล็กได้ต่อไปนะครับผมเอ
<laughs>
อครับผม
โอเคไปที่หนุ่มอีกคนนึงดีกว่าครับแต่หนุ่มคนนี้อาจจะเป็นรุ่นเล็กกว่าหนุ่มอเล็กนิดนึงนะครับก็คือน้องก้าวจิรายุนะครับ
ครับ อืม อ๋อคุณไปรู้ได้ไงว่าของเขาเล็กกว่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าอายุน้อย
อ๋อ
อายุอายุ
กว่า
อายุน้อย
อายุอายุ
อายุ
กว่า
อายุ
น้อยกว่าอเล็กธีรเดชนะฮะน้องก้าวจิรายุนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยได้เคยไปโกอินเตอร์ที่ประเทศจีนมาแล้ว
<laughs> อ๋อโอเคครับ อืม
นะฮะล่าสุดก็ทางอินโดนีเซียเนี่ยก็สนใจนะครับแล้วก็ติดต่อน้องก้าวเนี่ยให้ไปเล่นภาพยนตร์ที่ประเทศอินโดด้วยนะครับ
โอ้โห
แล้วทางแฟนคลับที่นู่นนะต้องบอกว่าเขาก็ให้การตอบรับก้าวอย่างดีมากๆเลยเหมือนแบบติดตามก้าวมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ล่าสุดนะครับเราได้เจอก้าวนะครับที่ ของก้าวจิรายุนะครับที่ Route หกสิบหก อาร์ ซี เอ เราก็เลยไปสัมภาษณ์ก้าวมานะครับเกี่ยวกับซิงเกิลใหม่ของเขาแล้วก็รวมทั้งเรื่องที่อินโดนีเซียเนี่ยติดต่อให้เขาไปเล่นภาพยนตร์เดี๋ยวไปฟังก้าวกันหน่อยครับ
งานวันนี้นะครับชื่องานเปิดซิงเกิลนะครับอาจจะห่างกันล่อแหลมแต่ว่าไม่ได้ทะลึ่งนะครับไม่ได้ทะลึ่งนะครับเปิดซิงเนี่ยแบบร้องเพลงครับร้องเพลงซิงเกิลก็คือล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งออกเพลงซิงเกิลมาชื่อเพลงรักเธอคนเดิมแล้วก็ อ่าอยากที่จะมาร้องเพลงนี้ร่วมกันกับทุกๆคนอยากที่จะเห็นภาพที่สวยงามแบบนี้อีกครั้งหนึ่งปีที่แล้วเราก็จัดแล้วก็กระแสตอบรับดีอะครับ Meet and Greet เนี่ยก็หลายๆคนชอบแล้วก็สนุกกันมากปีที่แล้วเนี่ยก็เขาก็เรียกร้องกันมาบอกว่าปีนี้เมื่อไหร่จะจัดอีกอะไรเงี้ยครับก็ เออเราเราก็รอดูความพร้อมแล้วสุดท้ายก็เลยจัดขึ้นมาในในวันที่เก้าสิงหาเนี่ยนะครับคือตอนแรกก็มีติดต่อมาเป็นภาพยนตร์นะครับกันคือช่วงนี้ผมก็ทำทำอยู่หลายอย่างนะครับแต่ว่าก็คือถ้าให้ไปเล่นภาพยนตร์ไปร่วมงานกับทางนั้นเนี่ยก็จริงๆเป็นโอกาสที่เราอยากทำมากยินดีมากๆที่จะได้ไปไปร่วมงานกับทางต่างประเทศเนี่ยครับแต่ว่า อ่าก็ก็อาจจะยังต้องติดทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องทำงานอื่นๆในในที่ประเทศมีเรื่องกี้หรือว่าไป ทำงานที่นู่นแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็คุยผมว่าก็ เกือบเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหมือนกัน ก็มีมีการติดต่อกันเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นการไปร่วมงานภาพยนตร์เนี่ยก็อาจจะต้องสักสักแป๊บ
ครับผมต้องถือว่า
อืมเป็นกำลังใจให้น้องก้าวด้วยเพราะว่าเป็นคนที่มีฝีมือทางการแสดงที่ดี
ใช่แล้ว
ครับ
มากๆนะครับ
ใช่แล้วครับผมจากหนุ่มอเล็กซ์นะครับมาต่อที่หนุ่มก้าวเรามาต่ออีกหนึ่งหนุ่มดีกว่านะ
ครับผม ครับ
หนุ่ม
ใครครับ
ครับผมกับหนุ่มโตโน่นั่นเองนะครับ
อะไรครับ โอ
อ๋อ
ที่ต้องบอ
้
วันนี้มีแต่ข่าวแบบหนุ่ม
กว่าแม้จะมาเป็นนักร้องแล้วก็นักแสดงเต็ม
ครับ
ๆครับ
ตัวแล้วนะครับหนุ่มโตโน่ภาคินนะครับยังไม่ทิ้งความฝันอีกหนึ่งความฝัน
ครับผม ครับผม
และอีกหนึ่งความหวังของบ้านเลยที่จะเปิดค่ายมวยต่อจากคุณพ่อของตนเองนั่นเองนะ
ครับ
โอ
อืมครับผม
ครับ โดย้ก่อนหน้านี้นะครับหนุ่มโตโน่ได้ร่วมหุ้นกับครูเป็ดเจริญทองนะครับทำค่ายมวยที่เหม่งจ๋ายซึ่งผลตอบรับเนี่ยดีเยี่ยมแต่ล่าสุดครับมีข่าวออกมาว่าหนุ่มโตโน่มีปัญหากับคุณเอ๋อัชราทองเทพ
ครับ ครับผม ครับ
เรื่องถอนหุ้นไม่ทำค่ายมวยร่วมกันแล้ว อันนี้ข่าวจริงไม่จริงเดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมวันเกิดหนุ่มโตโน่ในเดือนนี้จะมีแผนไปทำอะไรสองเรื่องนี้ไปฟังจากปากหนุ่มโตโน่กันเลยครับ
ครับ
จริง ๆ แล้วผมกับครูเป็ดก็เคยได้เข้าไปคุย ครับ มีความคิดที่ว่าจะทำแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ทำจริง ๆ แล้วเนี่ยคือคือพี่เอกับครูเป็ดเขาเป็นเพื่อนกัน ครับ แต่ว่าตอนนั้นตัวเราเองเราก็ไม่ไม่ได้รู้จัก เป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ว่าวันที่ก็มีวันที่เออ ครูเป็ดพาไปดูที่นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วรู้สึกว่าไม่ไม่ลงตัวก็เลยไปดูที่อื่น ก็เลยเปลี่ยนค่อยว่าค่อยยังไม่ได้เพิ่มสาขา ครับคือคิดว่าวันวันแม่นะครับ อยากจะพาโมไปหาคุณแม่ครับ เท่านั้นเองครับ ไม่ได้มีแผนจะฉลองวันเกิดเลยเลย เพราะว่าตอนนี้งานหนักมากครับ
นั่นเองนะครับจะ
ครับผม น่ารัก
สาวๆหลายคนนี่อิจฉานะ
น่าแน่นอนครับอย่าว่าแต่สาวๆเลยผมเป็นหนุ่มๆผมยังอิจฉาเลยพี่โตโน่เลย
ครับผม
อ๋อ
อืม
แฟนเขาน่ารักขนาดนั้นนะครับ
อ่าฮะ
อ๋อครับผม
โอ้โห
นั่นเองครับและนี่คือสามข่าวนะครับในช่วงของ
ครับ
Pop News นะครับช่วงหน้า Pop Around the World มีข่าวต่างประเทศรออยู่ตอนนี้พักสักครู่ครับ
ความประทับใจของคุณแม่เหรอคะคือคุณแม่จะคอยอยู่เป็นเพื่อนนะคะคอยอยู่เคียงข้างอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็ก ๆ แล้วก็คอยดูแลด้วยนะคะยังไงก็ขอให้คุณแม่มีความสุขนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับหนูแบบนี้ไปนานๆนะคะ
เอาละครับกลับมาอยู่กับผมในช่วง Pop Around the World ช่วงที่จะพาทุกคนไป around around the world อัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงในต่างประเทศครับ และวันนี้ข่าวต่างประเทศที่ผมนำมาเสนอนั้น อยู่ในสกู๊ปเจ๋งๆ เยอะเลย แต่ก่อนจะไปดูสกู๊ปนะครับ ผมมีข่าวมาอัปเดตเกี่ยวกับหนังเรื่อง Guardian of the Galaxy ครับผม
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่รู้จักพระเอกคนนี้เลยนะครับอยู่ดีเขาก็พุ่งขึ้นมาเลยนะ
ครับ
อ่า
ครับกับคริสแพท
ครับ
คนที่แสดงเป็นตัวเอก Star-Lord ในเรื่องนี้นั่นเองนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้กำกับเจมส์กันบอกว่าถ้าจะเอาคริสแพทมาเล่นเนี่ย
ครับ
ผมขอเลือกนักแสดงคนอื่นยังจะดีกว่า
อืม
โอ้โห
เพราะว่าไอ้เจ้าอ้วนเนี่ยเหรอเจ้าอ้วนจากซีรีส์เรื่อง Park and Recreation เนี่ยนะ
อืม
จะมาเป็นพระเอกในหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่จะมีเด็กๆเป็นแบบเด็กๆจะตบชี้เนี่ยคนเนี้ยคือไอดอล
จะเป็นไอด
ครับ
ใช่คนแบบนี้เนี่ยเหรอจะใช่
อลอะฮะ
จากนั้นมานะครับระหว่างเดินสายโปรโมทเขาก็คิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะมีชื่อของคนนี้เข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ
มันยังไงยังไงอยู่
ครับ
แต่พอได้เจอกับคริสแพทตอนที่เขามาออดิชั่นทั้งหุ่นที่เป๊ะขึ้นและ
ครับ
acting ที่มากขึ้นนะทำให้เขารู้ตั้งแต่ ยี่สิบ วินาทีแรกเลยว่าคริสแพทคือพระเอกที่จะทำให้เรื่องเรื่องนี้ทั้งสนุกและขลังด้วย
ครับ
อืม
นะครับหลังจากนั้นมาคริสแพทได้รับบทนี้ปุ๊บแล้วก็ได้ลองทดสอบกับการทำ ซี จี หลาย ๆ อย่าง
ครับ
ก็กลายเป็นว่าเขาเหมาะสมที่สุด
อืม
ครับ
เขาได้ลบคำสบประมาทของการเป็นไอ้อ้วนจากซีรีส์เดิมนะครับจนตอนนี้เนี่ยเขาแซงหน้าดาราชั้นนำดาราระดับโลกไปหลายคนแล้วด้วย
ครับ
เ
ครับ
อืม
พราะในเรื่องนี้มีดาราชั้นนำที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเนี่ยไปออดิชั่นกันเยอะนะครับแต่ว่าคริสแพทกลับได้ไปเพราะฉะนั้นต้องแสดงความยินดีให้กับคริสแพทด้วยครับแหมบทสตาร์ลอร์ดผมไปดูมาแล้วนะ
ครับผม ครับผม แต่แต่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เยอะมากเลย
เออ คือ
ใช่ก็
นะ
ไม่น่าเชื่อนะว่าจากไซส์อ้วนขนาดนั้นจะกลายมาเป็นคนคน
อืม
ใช่ไหมครับนี่คือนี่คือต้นแบบของความพยายามที่ดี
นี้เออ อืม
นะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีไปนะครับ
นักแสดงฮอลลีวูดเวลาเขาจะรับบทอะไรสักทีเนี่ยคือเขาจะทุ่ม
ใช่
เต็มที่นะ
ทุนไงเต็มที่คือแบบฟิตหุ่นบางคนก็ปะต้องทำตัวให้อ้วนบางคนต้องทำตัวให้ผอม
ถูก ใช่ ให้เหมาะกับบทบาทนั้นๆ
ให้เหมาะกับบทบาทนะให้
ครับ
ใช่ครับ
เชื่อจริงๆอะฮะ
ไม่ใช่เพียงแต่รูปร่างนั้นหมายถึงยังมีเรื่องของบทบาทที่ต้องไปฟิกไปอะไรกันด้วย
ครับผม ครับผม
ใช่แล้วครับ
นอกจากนี้ในสกู๊ปของผมก็มีเรื่องเจ๋งๆเหมือนกันที่อยู่ในลักษณะเดียวกันอย่าติดอย่าติดตาม
ครับ
<laughs> อย่ารอช้าไปติดตามกันเลยในสกู๊ปต่างประเทศ
สาวผู้นี้คือนางแบบที่ผันตัวมาเป็นดารา เคยได้แสดงใน Fifth Million Dollar Hotel สาวสวยผู้นี้คือมิล่าโจโววิช ดาราสาวผู้โดดเด่นอยู่ในเทศกาลหนังเมืองคานส์มาหลายปี ย้อนไปปี สองพันสิบเอ็ด ก็ดูสง่างามในชุดราตรีสีแดงขาวของ Prada พร้อมทรงผมเรโทรฮอลลีวูดยังมีการปรากฏตัวที่ทำให้หยุดหายใจในงานออสการ์ปี สองพันสิบสอง ดาราสาวเลือกสวมชุดขาวหมดจดของเอลิแซบและเครื่องประดับจาก Jacob and Co ในขณะที่ย้อนไปในงานหนังเมืองคานส์ไม่กี่เดือน ตัวเลือกชุดคือเดรสซาตินสีม่วงอ่อนไหล่เฉียงที่งดงามพร้อมการปักเลื่อม ในงานที่ฝรั่งเศสของปี สองพันสิบสาม ก็ดูน่าตะลึงในเดรสกูตูที่เป็นดอกไม้สีดำและยาวจรดพื้นจากชาแนลพร้อมเครื่องประดับจากสวารอฟสกี้อีกเล็กน้อย แต่นี่ยังเทียบไม่ได้กับการปรากฏตัวที่คานส์ในปี สองพันสิบสี่ ดาราสาวมาในชุดของชาแนลตั้งแต่หัวจรดเท้าอีกครั้ง เดรสสีดำพร้อมระบายสีชมพูที่ไหล่ทำให้ทุกสายตาจดจ้องอยู่ที่สาวงามผู้นี้ ไม่ว่าจะสวมชุดอะไรในโอกาสใดก็ตาม แฟนๆ และช่างภาพก็ยังคงตื่นเต้นเมื่อราชินีพรมแดงอย่างมิล่าโจโววิชปรากฏตัว เทเลอร์เคิร์ตถูกทาบทามให้เล่นบทนำในหนังรีเมคเรื่อง The Raid หนังจะเริ่มถ่ายทำในเดือนมกราคมปี สองพันสิบห้า บทหนังเขียนเสร็จแล้ว ฝีมือนักเขียนที่อยู่เบื้องหลัง Out of the Furnace และจะอิงจากหนังต้นฉบับในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเป็นเรื่องราวของทีมสวาทที่ติดอยู่ในอาคารที่ถูกควบคุมโดยมาเฟียและพรรคพวก ก่อนหน้านี้พี่น้องเฮมสเวิร์ธคือดาราที่ถูกวางตัวไว้ ในขณะที่แฟรงก์กริลโลยืนยันร่วมเล่นด้วย ดาราหนุ่มเป็นตัวเลือกหลักในครั้งนี้ รวมถึงข่าวลือร่วมเล่นซีรีส์ฮิตของ เอช บี โอ ใน True Detective ซีซั่นสอง อีกด้วย ซึ่งน่าจะปิดกล้องในช่วงเวลาเดียวกับที่ The Raid เปิดกล้องพอดี ทำให้ดาราหนุ่มมีเวลาเตรียมตัวที่จำกัด หนังรีเมคเรื่องนี้จะกำกับโดย Patrick Hughes ที่เพิ่งเปิดตัวกับ The Expendables สาม Taylor Kurt ยังได้บทตำรวจสุดโหดในหนัง thriller Exit หนึ่งสี่เจ็ด ซึ่งหลอกล่อคนขับรถไปยังทะเลทรายตอนกลางคืน และเริ่มเล่นเกมจิตวิทยาที่แปลกประหลาด ทั้งเคท แบลงเชตและลูพิต้า เอ็นยองโกที่คว้าออสการ์ในปีนี้ไปได้ ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เพราะทั้งคู่อยู่ใน list ของผู้ที่แต่งตัวได้ดีที่สุดในปี สองพันสิบสี่ ของนิตยสาร Vanity Fair ถือเป็นครั้งที่สองของเคท แบลงเชตที่ติดอยู่ใน list นี้ และเป็นครั้งแรกของลูพิต้า เอ็นยองโกเป็นดาราหน้าใหม่ของฮอลลีวูด ดาราสาวเชื้อสายเคนยาอเมริกัน ได้รับคำชมอย่างล้นหลามจากการแต่งตัวตลอดงานออสการ์ ปีนี้มีนักแสดงที่ติดใน list มากมายเช่น ศิลปินเจ้าของรางวัลแกรมมี่อย่างฟาเรล วิลเลียมส์ นักแสดงชาวอังกฤษเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบตช์และฮีโร่สาวจากแฮร์รี่พอตเตอร์ เอมมา วัตสัน รวมไปถึงเชื้อพระวงศ์ศิลปิน และนักกีฬาอีกด้วย เริ่มกันที่รถคลาสสิกจากยุค เจ็ดสิบ ในหนัง thriller Blood Ties นี่คือยุคที่โทรศัพท์และรถมีขนาดกว้างและยาว รถในยุคนั้นดูราวกับสัตว์ประหลาดที่มาพร้อมกับเสียงคำรามของเครื่องจักร มีชื่อที่ไพเราะและไม่เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมและมาตรฐานความปลอดภัยในสมัยนี้ การดัดแปลงรถก็เป็นเรื่องที่สนุกเหมือนกัน เมื่อคู่หูอย่างชมิดและเจนโกถูกคนร้ายตามล่าใน ยี่สิบสอง Jump Street ทั้งคู่ได้ขโมยรถหน้าตาตลกมาจากข้างทาง ด้วยความเร็วสุดยอดถึง ห้า ไมล์ต่อชั่วโมง และหลังคาแข็งแรงที่ทนทานต่อทุกสิ่งที่กระแทกใส่ นี่อาจเป็นรถที่ปลอดภัยที่สุดในโลก รถในปัจจุบันสร้างให้มีความปลอดภัย แต่เมื่อต้องขับรถจาก Transformer คุณก็ได้รู้ว่าต้องมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน สิ่งเดียวที่ใหญ่กว่าในหนัง Transformer Age of Extinction ก็คือพวกออโตบอทในยามที่ไม่ได้ต่อสู้ สามารถพรางตัวในคราบของรถในยุคปัจจุบันที่สุดยอด และราคาแพงที่สุด เราได้เห็นบัมเบอร์บีพรางตัวเป็นรถคามาโรคอนเซปต์ แซด ยี่สิบแปด ซึ่งยังไม่ออกสู่ตลาดด้วยซ้ำออโตบอทที่ราคาแพงที่สุดในหนังกลายร่างเป็นรถบูแกติเวรอนแกรนด์สปอร์ตวิเทสด้วยพลัง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ได้เป็นรถซุปเปอร์คาร์ที่วิ่งเร็วที่สุดในปี สองพันสิบสาม ด้วยความเร็วระดับสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบสี่ ไมล์ต่อชั่วโมง และในปี สองพันสิบสี่ Lamborghini Aventador สวมบทเป็นตัวร้ายตัวหลักของเรื่อง ภาพใหม่บางส่วนจากกองถ่าย Batman v Superman Dawn of Justice ได้เผยแพร่ไปทั่วอินเทอร์เน็ต ตอนนี้เราได้เห็นเบน เอฟเฟล็กทั้งในชุดเสื้อคลุม และในมาดของบรูซเวนอีกด้วย และท้ายสุด Maroon ไฟว์กำลังเตรียมตัวเพื่อแสดงในงาน เอ็ม ที วี Video Music Awards ในปีนี้ งานจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม และวงดังวงนี้จะเล่นเพลงจากอัลบั้มใหม่ We ด้วยเช่นกัน ศิลปินที่จะเข้าร่วมงานนี้ยังมี Five Seconds Tomorrow Usher และ Ariana Grande
เต็มอิ่มไปเลยนะครับกับข่าวในสกู๊ปต่างประเทศของผมครับ
ครับผม น่าสนใจมากๆนะครับ มีหลายข่าวเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ
ใช่แล้วครับ
เอาไปถึงเรื่องของการเล่นเกมบ้างดีกว่านะครับ
ครับ
อย่างที่บอกว่าทุกสัปดาห์เราจะมีการแจกของรางวัลให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการ APOP ของเรานะครับ
ใช่แล้ว
แล้วสัปดาห์นี้นะครับก็แจกของรางวัลใหญ่อีกแล้วนะครับ
เย
เป็น
้
Entertainment Pack เอ่อ Major Cineplex Entertainment Package นั่นเองซึ่งประกอบด้วยบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ
ครับ
Major Cineplex และ อี จี วี หก ใบนะครับ บัตรโยนโบลิ่ง Bluo Rhythm and Bowl หก ใบ และบัตรร้องคาราโอเกะ Bluo Rhythm and Bowl อีก หก ใบ ทั้งหมด สาม อย่างเนี่ยคือเรามอบให้คุณผู้ชม
ครับ
หนึ่ง ท่าน คือ
ใช่
ที่ตอบ
ท่านที่
แล้วครับ
คำถาม
โชคดีที่เราสุ่มจับขึ้นมาซึ่งกติกาง่ายๆมากเลยครับ
ใช่ ครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมมีคำถามจะถามคุณผู้ชมนะครับ คำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับ จะถามคุณผู้ชมว่าภาพยนตร์เรื่อง Into the Storm นะครับ
ครับ
เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับอะไรครับ
อ
ตอ๋บนะครับได้ที่ใต้ภาพนี้นะครับ
อ
หลังจากคำตอบนะครับ คุณผู้ชมวงเล็บด้วยคำว่าเมเจอร์ต่อท้ายมาด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
และนี่นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่มาร่วมสนุกนะครับ ทางรายการนะครับ จะสุ่มจับผู้โชคดี ย้ำว่าเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ แล้วก็ภาพนี้ภาพเดียวเท่านั้นนะครับ ที่คุณผู้ชมจะร่วมสนุกได้นะครับ และเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีเนี่ยใน APOP เที่ยงบันเทิงในวันพรุ่งนี้ครับผม
อืมครับผม
ใช่แล้วครับผมยัง
ยังไงก็มาร่วมสนุกเยอะๆนะครับ
ใช่ถ้าอยากรู้กันเนี่ยก็ไปซื้อบัตรดูได้เลยนะครับ ที่เครือเมเจอร์ทุกสาขา
อ่ะ
อืม
ดูว่า Into the Storm เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร
หรือว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเหรอ
อ่ะ
โอ
เนาะ
้
ครับผมแล้วตอนนี้นะครับเรามีอีกหนึ่งแอปดีๆนะครับมา
ยนะฮะ
ครับผม
ฝากกันนะครับผมกับ
ครับ
Major Movie Plus นะครับแอปเดียวครบทุกเรื่องหนังในมือคุณนะครับ
ครับ
ครับ
สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีๆนะครับทั้ง App Store แล้วก็ Google Play นะครับพิมพ์ Major Movie Plus เท่านี้นะครับช่วงหน้า
ครับ
Pop Society มีอะไรดีๆเกี่ยวกับวันแม่มาด้วยครับ
ขอบคุณคุณแม่นะคะสำหรับในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ที่ที่เลี้ยงหนูจนมาถึงทุกวันนี้นะคะ หนูก็จะรักคุณแม่แบบนี้ตลอดไปเหมือนกันจะดูแลจนกว่าคุณแม่จะแก่ ขอให้คุณแม่อยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
ครับในช่วง Pop Society วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมบรรยากาศงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะครับชุดโขนพระราชทานศาสตร์และศิลป์แผ่นดินไทยนะครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
งานนี้นะครับจะอลังการขนาดไหนหรือจะเป็นยังไงนะครับไปชมกันเลยครับ
อือฮึ
ทุกคนได้มาชมงานนิทรรศการนะคะ แล้วก็ได้เคยดูโขนนะคะ หรือได้เห็นถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านแล้วเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าพระองค์ท่านได้ทรงงานไว้มากมาย เพื่อประโยชน์ของคนไทย เพื่อเป็นสมบัติของแผ่นดินไทยนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนคนไทยนะคะ ว่าทรงทำอะไรฝากไว้ให้คนไทยมากมาย ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยเมื่อรำลึกถึงแล้วก็ช่วยกันดูแล ช่วยกันหวงแหน แล้วก็รักษาไว้ให้มันคงทน แล้วก็อยู่คู่กับประเทศไทยต่อไปอีกนานๆนะคะ
คือทุกอย่างที่ท่านทำเนี่ย ได้ทำให้ศาสตร์และศิลป์หลายๆอย่างเนี่ยนะคะมีชีวิตชีวาขึ้นมาฟื้นฟูขึ้นมา ไม่เพียงแต่การร้องการรำเท่านั้นการแต่งหน้าการปักผ้าการทำเครื่องประดับต่างๆก็พลอยที่จะพลิกฟื้นแล้วก็สวยงามเจริญตาขึ้นมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำท่านไม่ได้มองแค่ระยะเนี้ยแต่จะทำให้ไปถึงลูกหลานต่อไป
โขนเนี่ยไม่เชยเลยไม่เชย ทั้งได้ทั้งกำลังกายนะคะรูปร่างจะต้องบึกบึนผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวย แล้วก็ควรอย่างยิ่งค่ะควรที่จะเก็บรักษาไว้ค่ะยิ่งมาเห็นหลังฉากของการของการสร้างโขนขึ้นมาสักฉากหนึ่งเนี่ย น่าประทับใจมากค่ะน่าประทับใจอย่างยิ่งน่ามาชมค่ะ
ครับผมใครที่สนใจงานนี้นะครับผมจะจัดขึ้นนะครับในวันที่จนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ครับผม
สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับณ
ครับ
The Event Hall นะครับผมชั้น สาม ห้างเซ็นทรัลชิดลม แล้วก็บริเวณชั้น G ศูนย์การค้า Central Embassy นั่นเองครับ
ครับ
ซันนี่เคยรำมาใช่ไหมเมื่อกี้เห็น
ผมเคยรำผมเคยรำตอนอยู่มหาวิทยาลัยครับอ่าแล้วแบบว่าเป็นยังไงรู้ไหมครับ
แล้วฮะ โอ้ เป็นไงฮะ
สอบตกครับ
เอานะ <laughs> เอาละครับส่วนวันนี้นะครับเวลาของรายการ
ครับผม
APOP ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
พบกันได้ใหม่นะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเวลา สองทุ่มสิบห้าจนถึง สองทุ่มสี่สิบห้าครับ
ครับผม
ครับแน่นอนครับ และติดตามรับชมเราแบบนี้นะครับ ภาพ เอช ดี เอช ดี กันไปเลยนะครับ หรืออีกอย่างว่าระบบ High Definition ครับสองช่องทางหลัก ๆ เลยครับ ช่องทางแรก Amarin ที วี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ถ้าใครดูแบบเคเบิลนะครับ บวกไปอีก สิบ เป็นเลข สี่สิบสี่ ครับ ช่องทางที่ สอง ดูได้ทั่วโลกเลยนะครับ กับช่องทางที่มีชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท อมรินทีวี ดอทคอมครับ
.com ครับ และย้ำอีกนิดนึงนะครับสำหรับเกมที่ผมให้คุณผู้ชมร่วมสนุกไปที่ประกาศไปนะครับ
ครับ
ไปที่ Facebook หรือว่าที่ Instagram ของเราก็ได้นะครับ Facebook เนี่ยคุณผู้ชมไปที่ APOP Amarin ที วี นะครับส่วน Instagram เนี่ยที่
ครับ
APOP underscore Amarin ที วี เอช ดี ครับที่รูปภาพที่เราให้ดูไปนะฮะ
yeah
ใช่แล้วครับ
รีบมาเล่นกับเราเยอะๆนะ
ถูกต้อง
นะ
อ่า
นะครับผมประกาศรางวัลพรุ่งนี้
ครับผม ครับผม
ใช่ครับ
ส่วนวันนี้นะครับขอบคุณเสื้อผ้าหล่อๆของเราทั้งสามคนด้วยนะครับผมจากอารัมนัสนั่นเองนะครับแล้วก็
ครับ
yeah
อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับบอกรักคุณแม่ในทุกๆวันด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
แน่นอน
สำหรับวันนี้เราสามคนหมดเวลาลงแล้วพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคร
ับ
ครับ
ับ
ว่ารักแม่ ลูกจะดูแล ทดแทนคุณ อยากบอกรัก ให้โลกได้รู้ ที่สุดของความรัก นั่นคือความรักของแม่